สวัสดีครับ มื้อนี้สิพาย้อนกลับมาเบิ่งงานเก่าที่ไปทำไว้เมื่อวันที่สิบเก้าสิงหา มาฮอดมื้อนี้ก็เป็นเวลาสิบเอ็ดมื้อหรือสิบสองมื้อก็สิพาเบิ่งการที่ว่าไป เอาตุ้มไปห่อกิ่งไผ่ที่มันแตกกิ่งออกมา ลักษณะการทำนี่ก็คือทำในหน้าฝนนะครับ หน้าแล้งบ่สนับสนุนในการทำครับ คือเฮ็ดในหน้าฝน เนี่ยกิ่งนี่ที่ไปห่อไว้วันนี้ออกรากแล้ว เพราะวันที่หนึ่งไปเบิ่งนี่ออกรากออกหยังแล้วขึ้นมาแล้ว มันสิแตกรากครับ ถ้าบ่เอาขุยบักพร้าวมาห่อไว้รากนี่มันก็สิแห้งตาย ถ้าเราเอาขุยบักพร้าวมาใส่ไว้ มันก็สิเจริญงอกงามไปเลยครับ เราจำเป็นต้องหาขุยบักพร้าวมาห่อไว้ เอาขุยบักพร้าวมาห่อไว้ เพื่อให้รากมันงอกงามออกมา แล้วเราจะมาตัดเอาทีหลัง ก่อนเราจะได้กิ่งนี่มา มันก็ต้องตัดหน่อไม้ที่ว่ามันสูงขึ้นมาแล้วเราก็ตัด เราต้องตัดในลักษณะนี้ นี่แหละครับ หน่อไม้ที่มันมันยาวขึ้นมา มันยาวขึ้นมาแล้วเราก็ต้องตัด ตัดอยู่ประมาณนี้แหละครับอย่าให้น้ำเข้าไปในหูตัด แล้วเราก็เอายอดมันไปเฮ็ดหน่อไม้ดอง ทีนี้มันก็สิแตกกิ่งแตกแขนงครับ
นี่เด็กพ่อใหญ่
ต้นตอตอนี่บ่ยายที่ตัดเอาไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มที่ว่าตัดน่ะ
จ้า นี่เด็กเขากำลังเติมแตกแขนง
โอ้ ตัดเมื่อนั้นตัดวันที่สิบเก้า
อืมนี่เด็ก
มื้อนี้วันที่หนึ่งที่หนึ่ง ตัดวันที่สิบเก้าสิงหามื้อนี้วันที่หนึ่งกันยาเนี่ยแตกแขนงขนาดนี้แหละครับสิบมื้อ
นี่แหละ
มื้อนี้ก็มาห่อไว้ ห่อไว้ สิขยายพันธุ์ออกไป นี่ก็คือตัดวันที่สิบ
สิบเก้าคือกัน
สิบเก้าคือกันแตกแล้ว
จ้ะก้อนนี้ตัดสามหนอผม หนอนี้กับหนอนั่น แล้วก็ตัวนี้นี่เด็กพ่อเอ้ยนี่นี่นี่กำลังเน่ากำลังแตก แล้วก็ตัวนี้สี่หนอ
นี่แหละครับการขยายพันธุ์เฮ็ดแบบนี้นะครับ มื้อนั่นมาเฮ็ดวันที่สิบเก้าครับ วันที่สิบเก้า สิงหา มื้อนี้วันที่หนึ่งกันยา มันก็เริ่มออกรากแล้วครับ แค่สิบวันมันออกรากขนาดนี้แต่ยังตัดบ่ได้หรอกครับเนี่ย การที่สิตัดนี่ก็ต้องให้รากมันแก่ซะก่อน กาว่า ออกพรรษากสิมาเอาไปปลูก การที่เอาไปปลูกนี่ก็คือ ตัดลักษณะนี่ตัดนี่ ตัดนี่ แล้วก็ตัดนี่เอาไปฝังใส่ดินแล้วก็กรอกน้ำใส่นี่ไว้ ปลูกแบบง่ายๆครับ คลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละครับขอขอบคุณครับ